สวัสดีครับพี่น้องครับมาเบิ่งงัวงามกับบ่าวตึงครับมื้อนี้ครับ งามแท้แน่นอนครับตัวนี้ครับ ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ อายุ ปีแปดเดือนครับ เจ้าน้อยก็ขึ้นแล้วครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงอีกบ่โดนครับ ปีแปดเดือนครับงัวสาวครับ โอ้ยหนาเป็นหนาครับแดงเป็นแดงครับ เชื่องน้ำครับพี่น้องครับเบิ่งครับ การลูบการจับการบายครับลูบหัวได้ครับ ทำเขาเห็นเรียบร้อยครับ เมาหนังอย่างดีครับพี่น้องครับ ขวัญจับมองนั่งทับครับ เบิ่งช่วงท้ายน้ำกันครับ อู้ลำโตยาวหนังหนาครับหนาลึกครับ บือลึงย่านๆครับ คอขาใหญ่ครับแข้งขาใหญ่ครับ เบิ่งเงาหางครับ เงาหางใหญ่ให้กันครับ เพศสีดำครับ พ่วงหางใหญ่ๆครับพี่น้องครับพ่วงหางสีดำครับแดงเป็นแดงครับ แดงจนแสบตาครับตัวนี้ครับลูก เอ เค ห้าสองศูนย์ครับ หายากครับท่ายากครับเพราะว่าพอเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วครับ เอ เค ห้าสองศูนย์ครับ ใครสนใจครับ ตัวนี้บ่าวตึงเปิดด้วยที่ครับ เจ็ดหมื่นหกพัน ครับ ของแท้แน่นอนครับ เจ็ดหมื่นหกพัน ครับนมซีเต้าครับเนื้อหนังย่านๆครับ สวยครับแม่บอกตัวนี้ครับเหมาะสำหรับเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับ เจ็ดหมื่นหกพัน ครับพี่น้องครับ ว่าปีแปดเดือนแล้วครับ โอ้ยงามครับ งามเป็นงามครับตัวนี้ครับ อันนี้เบิ้งคือจังสิเป็นคราบน้ำย่วยครับหรืออาจจะเป็นประจำเดือนก็ได้ครับนี่ครับแห้งติดอยู่ครับ พี่น้องเอาไปเลี้ยงอีกบ่โดนครับพี่น้องครับ เลี้ยงอีกบ่โดนขึ้นแท้แน่นอนครับใครสนใจครับเจ็ดหมื่นหกพันครับ งัวอยู่คอกบ่าวตึงนี่แหละครับ ที่จะไปสรรหางัวงามให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันได้ครับนี่ครับ เจ้าของเพิ่นแพงแห้งครับตัวนี้ครับ เชื่องครับหูครับ แดงเป็นแดงครับจมูกสีดำครับ กระบาลกว้างครับพี่น้องครับกระบาลกว้างครับ ใครสนใจครับ ตัวนี้ครับ หกหมื่นเจ็ดพันครับลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ ทายาท เอส เค ครับ แดงเป็นแดงครับลำตัวยาวครับ เนื้อหนังดีครับนมซีเต้า คอขาใหญ่เล็บก็งามครับพี่น้องครับเบิ่งเล็บครับ เล็บหนาครับ เล็บท้ายครับนมซีเต้าบ่มีติ่งครับ อุ้ยแม่บอกแม่พันธุ์บ่เคยเป็นโรคเป็นภัยมาก่อนครับ lumpy skin ก็บ่เคยเป็นครับ หน้าตาครับ ชุดยอดความแดงความหนาครับ ดู เอส เค ห้าสองศูนย์ครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดสนใจครับก็โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับงัวงามครับ แม่บอก ของแท้ครับ แม่บอก เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ ใครสนใจก็โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ แดงเป็นแดงครับตัวนี้ครับ รับประกันความงามครับ แม่บอกได้สบายครับ ถ่ายสูงร้อยสี่สิบครับ งัวปีแปดเดือนครับ ที่สำคัญคือเป็นเชื่องแห้งครับงัวเชื่องนั่นนะครับงัวเชื่องครับใครกำลังหางัวเชื่องครับ บ่ผิดหวังครับตัวนี้ครับ ปีแปดเดือนแล้วครับ พี่น้องเลี้ยงอีกบ่โดนเดี๋ยวก็ขึ้นครับ งัวหลักแสนครับนี่ครับถ้าท้องมาครับ ท้องมาได้ลูกมาครับ ตัวนี้ครับ เป็นงัวงามครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับ มองหาแม่บอกแม่พันธุ์ครับตัวนี้เลยครับ เอส เค ห้าสองศูนย์ครับทายาทครับ ไม่สาวปีแปดเดือนครับหูครับพี่น้องครับ บ่ดื้อบ่ซนครับหูแห้งครับ มักให้ลูบให้เกาครับ มักให้ลูบให้เกาครับ สวยครับ เขาสวยครับ หน้าตาใช้ได้ครับ หรือเรื่องงานเล็บงามครับพี่น้องครับ เล็บงามครับ เล็บหน้านี่ครับ อันนี้เล็บหลังครับ ถ่ายงามครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วครับก็โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ หกหมื่นเจ็ดพัน ครับพี่น้องครับ งัวงามครับ แดงเป็นแดงครับ ช่วงท้ายครับ สะโพกใหญ่ๆครับพี่น้องครับ สะโพกใหญ่ๆเลยครับ พ่วงหางสีดำ อุ้ยบ่ผิดหวังครับตัวนี้ครับ สุดยอดครับ งามเป็นงามแดงเป็นแดงครับ เอส เค ห้าสองศูนย์ ครับทายาทครับ ปีแปดเดือนครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ครับ บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับผม